สาวสวยรัสเซียแสดงมิตรภาพที่ดีในวันเกิดแฟนเก่านักร้องหนุ่มดัง แม้จะเลิกรากันไปตั้งแต่ปีที่แล้วแต่ก็ยังเป็นเพื่อนกันได้ มิตรภาพสวยงามเสมอระหว่างกอล์ฟพิชญะและแอนนี่ ซึ่งทั้งคู่ต่างออกมาชี้แจงเรื่องราวการเลิกรากันไป พร้อมบอกว่ายัง support กันเสมอ ขณะที่คนบันเทิงและแฟนคลับต่างให้กำลังใจทั้งคู่ ซึ่งวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเป็นวันเกิดหนุ่มกอล์ฟอายุครบ สามสิบเจ็ด ปี หนุ่มกอล์ฟโพสต์อินสตาแกรมส่วนตัว เผยบรรยากาศการฉลองวันเกิดแบบเรียบง่าย พร้อมแคปชั่นระบุว่า Happy Birthday to me ขอบคุณพี่ๆน้องๆเพื่อนๆ รักทุกคน ท่ามกลางคนบันเทิงและแฟนคลับ อวยพรวันเกิด พบว่าสาวแอนนี่มาคอมเมนต์ด้วยบอกว่า Happy Birthday นะคะ Despite our decision to remain friend as your friend, it saddened me deeply not to be there for you on your birthday, but I hope had a great time and wish you all the best ค่ะ.